ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ไม่เช้าเกิน ห้า นาทีบิตคอยน์ดีดกลับ หกหมื่นแปดพัน เติ้ลกด buy เพราะสิ่งนี้คืออะไร เป็นแบบไหน เป็นยังไง แลกเปลี่ยนพร้อมกันในคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด กลับมาแล้วครับ ห่างหายกันไป สี่ วันเต็มๆนะ เอาตรงๆผมไม่รู้จะเทรดยังไงเลยครับ เลยไม่ได้อัปเดต ไม่ได้นำเสนอนะครับ เพราะไอเดียล่าสุดของพวกเราเนี่ยคือการที่ราคามันเบรกแบบชัดเจน ถ้าไม่ผ่านลงแบบชัดเจน แต่ที่มันเกิดขึ้นคือจะผ่านไม่ผ่านว่าก็ sideway อยู่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน หกหมื่นแปดพัน จะหลุดก็ไม่หลุด มองลงก็ได้ มองขึ้นก็ดี ผมไม่ได้เทรดเลยครับ ก็เลยยังไม่เห็น pattern อะไรนะแต่ณวันนี้มาแล้วครับ จุดที่เราคิดกันว่าถ้าเป็นผมจะเล่นแบบนี้ มันเกิดขึ้นแล้วว่ะ เป็นยังไงไปดูกันครับ แต่ก่อนที่จะไปดูไอเดียของเติ้ลนะ ก็ชวนไปดูไอเดียรอบๆก่อนนะครับ เติ้ลเอ่อเอาโพสต์มาจากเพจพี่หมีนะ เทรดเดอร์หน้าหมีครับ ตรงนี้น่าสนใจมากนะครับ ตัวของ Bitcoin Dominance อ่ามาเทียบกับ ยู เอส ดี ที Dominance จะวิ่งสลับสลับกันครับ ซึ่งจากโพสต์ที่เขามานำเสนอเนี่ย เขากำลังจะสื่อสารว่า เฮ้ย ตอนนี้เงินน่ะมันกำลังไหลเข้า Bitcoin เพราะเวลา Bitcoin ขึ้นเนี่ย ตัวของ Dominance ของ ยู เอส ดี ที มันจะลดลง นั่นแปลว่าคนน่ะเปลี่ยน ยู เอส ดี ที อ่ะไปถือ Bitcoin และตอนนี้ในหน้ากราฟครับ เมื่อเอามาเทียบกันมันกำลังจะสื่อสารแบบนั้น อาจจะเป็นปัจจัยบวกหรือเปล่า แต่แน่นอนครับ ตัวหน้าข้อมูลตรงนี้ไม่ใช่ตัวที่ทำให้เราตัดสินใจเข้าซื้อแน่นอนครับ แต่เป็นเพียงอีกหนึ่งเหตุผลที่เราเอาไว้กล่าว ให้มันชุ่มชื้นหัวใจกันเพียงเท่านั้นเองนะครับ ก็ไหนๆมาดูในฝั่งของ ยู เอส ดี ที แล้วครับ เติ้ลแวะมาดูค่าเงินบาทกับดอลลาร์กันดีกว่า ใครที่เตรียม cash out ครับ ใครที่เตรียมเติมพอร์ต ส่วนตัวผมเนี่ยอยู่ในบทบาทของคนที่เตรียม cash เตรียม อ่า มี ยู เอส ดอลลาร์อยู่นะครับ เตรียมที่จะ cash out เป็นเงินบาท ก็รอจังหวะอยู่ครับ มันยังไม่ถึงเวลานะ โดยไอเดียของเติ้ลนะครับ ในมุมมองของคนที่อยากขาย ยู เอส ดอลลาร์ไปถือเงินบาทเนี่ย เออ ติดดอยอยู่นะครับ เป็นยังไงนะ อ่ะ โอเค เรามาดูกันก่อนนะ อันดับแรกเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่ามันหลุดเทรนใหญ่ลงมาแล้วก็ทิ้งดิ่งลงมาแรงๆเนี่ยจาก สามสิบหก เหลือ สามสิบสอง ดังนั้นส่วนตัวเติ้ลเองเนี่ยก็จะหาจังหวะ rebound ที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่นะตรงเนี้ย เปลี่ยนเงินดอลลาร์เป็นเงินขายเป็นเงินบาทนะครับ โดยเราดูยังไงได้บ้างอะว่ามันจะขึ้นมาถึงตรงไหนแน่นอนครับ เราหาจาก Fibonacci Extension ครับ เริ่มจาก Swing High to Low นะ เราก็จะเห็น หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า บาทนะ ประมาณ สามสิบห้า บาท แล้วก็โซน ห้าสิบ ครับ อยู่ประมาณ <coughs> สามสิบสี่ ปลาย เนาะ บวกกับอีกหนึ่งวิธีที่เติ้ลใช้ครับ คือดูเรื่องของระดับแนวต้านนะ อ่ะ เราได้โซนมาแล้ว สอง โซน ประมาณ สามสิบสี่ ต้น เอ้ย สามสิบสี่ ปลาย สามสิบห้า ต้นนะครับ บวกกับดูในเรื่องของแนวรับแนวต้านเนาะ ถ้าดูในเรื่องของแนวรับแนวต้านเนี่ยจะเห็นจุดสัมผัส สาม จุดประมาณ สามสิบห้า ต้นเหมือนกับ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจครับคือ สามสิบสี่จุดสาม ตรงนี้ครับ ที่เป็นจุดสัมผัสของรอบก่อนย่อลงมาแล้วดีดกับรอบปัจจุบัน เด้งมา retest แล้วลงต่อ ดังนั้นสำหรับเติ้ลเองเนี่ยจะมองหลักๆครับไว้ สาม จุดเนาะประมาณ สามสิบสี่จุดสาม นะครับ สามสิบสี่จุดเจ็ด และสุดท้าย ถ้ามันขึ้นมาถึงจริงๆนะครับ สามสิบห้าจุดสอง เติ้ลก็จะพิจารณาในการ cash out เงินดอลลาร์เป็นเงินบาทนะครับไปใช้จ่ายส่วนตัวละ <laughs> นะไม่ได้เงินเข้าบัญชีมานานแล้วนะครับ <laughs> นะก็ประมาณนี้ส่วนใครที่กำลังอยากเติมพอร์ตนะก็ช่วงนี้เติ้ลมองว่าเติมได้ครับ <coughs> เติมได้ยังไม่ถึง สามสิบสี่ นะก็เติมเก็บไว้หน่อยนะถ้าเกิดมันเด้งขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราจะเติมพอร์ตแพงขึ้นนะอาจจะเห็น สามสิบสี่ สามสิบห้า แล้วก็ต้องมาลุ้นอีกว่าเดือน สิบเอ็ด นะในฝั่งของเลือกตั้งจบแล้วค่าเงินจะเป็นยังไงตลาดจะเป็นยังไงต่อนะครับสำหรับเติ้ลสรุปว่าช่วงนี้ใครอยากเติมครับก็เป็นราคาที่ไม่แย่ส่วนสำหรับผมคนที่ติดดอย ยู เอส ดี ที อยู่อยากถอนเนี่ยก็รอจังหวะกันสักนิดนึงตั้งแต่ สามสิบสี่ ขึ้นไปถึงโซน สามสิบห้า เป็นโซนที่น่าสนใจนะครับไปดูค่าเงินจบแล้วครับมาดูในฝั่งของ Bitcoin กันดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้างเติ้ลเปิด long ไปแล้วครับที่ หกหมื่นแปดพันสองร้อย ครับ ประมาณ หกหมื่นแปดพันสองร้อย ทำไมเติ้ลเห็นอะไรนะทำไมโอ้โหที่ลังเลมานะเนี่ยเปิดหน้า long สั่งงั้นนะครับวันนี้มาดูกันอันดับแรกครับมาดูภาพ time frame day ก่อนนะปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือมันวิ่งไม่ชัดก้อนตรงนี้ขึ้นไม่ชัดลงไม่ชัดขึ้นมาติดแนวต้านก็ sideway ลงมาข้างล่างก็ไม่ยอมหลุด sideway ต่อเอายังไงกันแน่วะณวันนั้นเองเนี่ยเติ้ลนำเสนอไว้ทั้งสองแผนใช่ไหมครับแผนแรกคือเราปรับมุมมองดูไหมเราก็แค่ขยับเส้นสีขาวตรงนี้อ่ะผมขออนุญาตไปภาพ week นะ เราก็แค่ขยับเส้นสีขาวตรงเนี้ยมาตีเป็นเนื้อเทียน นะครับตีเป็นเนื้อเทียน ข้างล่าง นะถ้าตีเป็นเนื้อเทียนแบบเนี้ย เราก็จะตีความได้แตกต่างกันครับคือการที่เอ้าก็ย่อก็แท่งล่าสุดอะมันบอกเราแล้วนี่ว่าเขาจะไปต่อเพราะมันเหมือนแท่ง retest ย่อลงมาแล้วมีแรงซื้อกลับเฮ้ยแบบเนี้ยมันก็มองไปต่อ ซะส่วนใหญ่แล้วครับแต่สำหรับผมไม่ได้มองในมุมนั้นเติ้ลจะตี trend line ที่ไส้เทียนครับถามว่าแบบไหนถูกแบบไหนผิดเติ้ลขอบอกตรงนี้ครับว่าไม่ได้มีมุมมองไหนถูกมีมุมมองไหนผิดแต่มุมมองของเติ้ลนั้นยังคงรอการ confirm จากภาพเล็กๆอยู่ครับในเรื่องของการเบรกแนวต้านขึ้นมาได้ไหมนะครับแล้วแนวต้านที่เรามองกันในภาพเล็กคือชุดนี้ครับ อ่าเรามองในชุดนี้คือชุดของ หก หมื่นแปดพัน อันนี้แหละที่ผมรออยู่นะ เหมือนในอดีตที่ย่อลงมา retest โดนหลอกไปทีหนึ่งอะโดนทุบ และครั้งนี้เป็นรอบที่ สอง ครับ ผมอาจจะ bias ไปนิดนึงนะว่าก้อนตรงเนี้ยผมมองเป็นจุด retest ในภาพเล็กเลย อ่ะ เนี่ย ถ้าเกิดไปดูในภาพเล็กผมมองว่าชุดเนี้ยคือเป็นชุด break out ย่อลงมาทดสอบแนวรับและ retest เตรียมไปต่อเลยนะนี่คือ bias ของผมครับ ดังนั้นเมื่อมันตรงตามไอเดียที่เราคิดกันแล้วว่า โอเค เราจะกลับไปเล่นอีกครั้งหนึ่งเมื่อมันสามารถ break out ย่อ retest เหนือแนวรับ หกหมื่นแปดพัน นั่นคือหน้าที่ของผมครับ ที่ผมคิดไว้แบบไหนผมก็ action แบบนั้น โดยรอบนี้ครับเติ้ลนำเสนอไอเดียแบบเรียบง่ายนะ เออว่าถ้าอยากเล่นตามนะครับ Risk Reward Ratio สำหรับผมตรงเนี้ยไม่ได้มากนักนะ ไม่ได้มากนัก คือผมจะ stop loss low ล่าสุดของเขา หกหมื่นห้าพันสองร้อย ครับ หกหมื่นห้าพันสองร้อย อ่ะ ได้แล้วนะ เหตุผลในการเข้าซื้อ stop loss low ล่าสุดเป็น basic ครับ ไปด้านบนดีกว่า ถ้าจุดนี้คือจุดเริ่มต้นของรอบใหม่ เป็นจุดที่มีแรงซื้อเข้ามา confirm แล้วจะยืนอยู่เหนือ หกหมื่นแปดพัน จะไปขายตรงไหนดีวะ เออ เราจะไปขายตรงไหนดีนะ ดังนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือว่า เออ ผมก็คงอ้างอิงจากสวิงการขาขึ้นรอบเนี้ย เออ อ้างอิงจากสวิงรอบขาขึ้นรอบเนี้ยว่าขั้นต่ำอะมันจะไปไหนนะครับ swing low to high นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของรอบนี้จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน ครับ และเป้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน ซึ่งผมไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นไปถึงจริงไหม เราเพียงแค่ใช้ Fibo Extension ในการคาดการณ์ ซึ่งส่วนตัวผมในรอบนี้หากมันขึ้น ยังไงช่วง เจ็ดหมื่นสามพัน มันถึงอยู่แล้วครับ ทำไมผมถึงมองว่า เจ็ดหมื่นสามพัน มันจะต้องขึ้นถึงอยู่แล้ว เพราะในหน้ากราฟครับ ในเรื่องของทฤษฎีดาวโครงสร้างราคาอยากให้เกิด Higher High ครับ Higher High จะเกิดขึ้นเมื่อราคาขึ้นไปสูงกว่า เจ็ดหมื่น และจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าทรงขาขึ้นกลับมาแล้วครับ นั่นเลยจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงมองว่าเป้าแรก เจ็ดหมื่นสามร้อย เอ้ย เจ็ดหมื่นสามพัน เนี่ย มีโอกาสขึ้นสูงมากๆ ส่วนจะไปถึง แปดหมื่น ไหม นั่นคือเรื่องของอนาคตครับ และนั่นคือราคา all time high ของ Bitcoin แต่ยังไงก็ตามครับ สิ่งที่ผมนำเสนอไปนะวันนี้นะ ทั้งในมุมมองของค่าเงินบาท คุณก็ไปตัดสินใจเอา แล้วผมแค่ได้แชร์ในมุมมองของเติ้ลที่ผมติดดอย ยู เอส ดี ที อยู่ แล้วผมก็อยาก cash out ออกขอสัก สามสิบห้า บาทได้ไหม เออกำลังสวยๆนะครับ กับมุมมองของ Bitcoin ที่เรารอมุมมองนี้มา สี่ห้า วันครับ คือรอให้มันอยู่เหนือแนวรับแนวต้าน หกหมื่นแปดพัน เกิดย่อ break out ย่อ retest ซึ่งมันเกิดแล้วในปัจจุบัน หน้าที่ของผมคือทำตามสิ่งที่ผมคิด อาจจะผิดก็ได้ไม่มีใครรู้ครับ เราแค่มานั่งดูซิว่า โอเค ถ้าซื้อตรงนี้ stop loss ด้านล่างไป ที พี ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน เนี่ย risk reward ประมาณ หนึ่งจุดสี่ เฮ้ย มันต่ำไปไหม หรือถ้าเกิดเรามองไกลๆไปถึงช่วง แปดหมื่น เลยเนี่ย ได้ประมาณ สาม เท่า สี่ เท่า มันคุ้มค่าที่จะลองเล่นตรงนี้หรือเปล่านะ ลองไปเอาไอเดียของผมไปแลกเปลี่ยนกันดูครับ แต่เติ้ลมีมุมมองซิ่งๆหน่อยละกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆมานั่งดูตรงเนี้ย เอ่อ เราไป ที พี กัน เจ็ดหมื่นสามพัน เนี่ย จะสังเกตเห็นว่าด้วย setup เนี้ย Risk Reward Ratio มัน หนึ่งจุดสี่ เท่า ซึ่งเอาตามตรงไม่คุ้มเสี่ยงเลย ไม่คุ้มเสี่ยงเลยครับ ดังนั้นอีกหนึ่งวิธีคือเราอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของเราได้ไหม คือขยับ stop loss เข้ามาใกล้ เพื่อให้ได้ Risk Reward Ratio ที่ดีขึ้น แต่ผมไม่บอกไอเดียผมหรอกว่าผมจะขยับมาตรงไหนนะ ก็ลองไปหาไอเดียการเทรดดูครับ นี่คือทั้งหมดที่ผมคิดนะ และแน่นอนผมกดไปแล้วนะครับ ก็แชร์ในเรื่องของไม้ long มาให้ดูนะ เออ ก็รอบนี้ครับ เป็นรอบที่ผมคิดว่าโฟกัส Bitcoin ก่อน เอาคอยบางตัวที่เติ้ลโฟกัส มันหลุด โอ้โห หลุดระเนระนาดเลยนะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกกลับมาโฟกัส Bitcoin ก่อนครับ และในวันที่ Bitcoin มัน มันขึ้นไปแล้วเนี่ย เติ้ลคิดว่าเรายังมีโอกาสในการเทรดเอาคอยอีกเยอะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนแรกที่เทรดต้นรอบครับ เราเป็นเพียงแค่คนส่วนใหญ่ที่เกาะรถเหล่านั้นขึ้นไปตามเขาทันก็เพียงพอตามความเสี่ยงที่เรายอมรับได้นะ นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ด้วยรักและชามะนาวส่วนนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย